เฮ้ย
สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับร้านอาหารสุดป่วน ไดอารี่
ตามมึงเจมึงน้ำลายเต็มมือแล้วมึงเจขอเช็ดแป๊บนึง
จะเปิดป๊อกทำไมล่ะ
ก็ให้จังหวะเจ๊แบกแรปไงช่วงนี้เห็นชอบแรปไง
อ๋อ
สวัสดีคนดูอีกแหละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับร้านอาหารสุดป่วน
ไดอารี่
วู้
ตอนนี้
และตอนนี้มีชื่อว่า
ถ้าเจ๊ได้เป็นพยาบาล
ถ้าเจได้เป็นพยาบาลเป็นร้านเจ้าของร้านอาหารก็แย่อยู่แล้ว <laughs> ตายกันละงานนี้
ว่าไงนะ นี่อาจจะเป็นความฝันของฉันในวัยเด็กนะ ฉันได้คู่กับคุณหมู
คนไข้คงจะตายก่อนแล้วครับยังไม่ทันได้รักษาเลยอ่ะโอเคฮะก็วันนี้จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ
ครับผม
คือว่าตอนนี้นะครับเรากำลังขาดแคลนผู้ช่วยครับเพราะตอนนี้คนในหมู่บ้านน่ะล้มป่วยหนักมากๆเลยฮะเลยอยากจะขอให้คุณบีมาช่วยหน่อยนะครับ
ฮะให้ฉันช่วยเหรอคะ
ใช่ครับ
อุ๊ยยินดีเต็มที่เลยค่ะเพื่อคุณหมอแล้วอะค่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเชิญคุณบีนะครับตามผมมาเลยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เป็นยังไงมายังไงครับ ก็ เหมือนป่วยๆนะครับ ว่าแต่ที่นี่ไม่ใส่แมสเหรอครับ คือโดยปกติแล้วต้องใส่นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นการแสดงครับก็เลยหาแมสให้ไม่ทันครับผมแต่ปกติต้องใส่นะครับ อ๋อเหรอครับครับครับเพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆที่ดูทางบ้านเนี่ยเขาจะแปลกใจนะแต่ว่าเป็นโควิดแล้วทำไมถึงไม่มีใครใส่แมสกันเลยนะอ๋อครับครับต้องขออภัยด้วยครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยผมจะต้องฉีดวัคซีนให้กับคุณลุงก่อนนะครับ ผู้ช่วยบีครับขอเข็มหน่อยครับ
ค่ะ
เข็มครับเข็ม
ได้ค่ะสักครู่นะคะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
มาแล้วค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ
อาราบัตเข็มเย็บผ้าครับ
งั้นอันนี้ค่ะ
นี่มันเห็ดเข็มครับ
งั้นอันนี้ค่ะ
นี่มันเข็มทิศครับ นี่ครับหมอเข็มโอ้ขอบคุณครับ
คุณคนไข้คะเดี๋ยวขออนุญาตวัดความดันหน่อยนะคะ
ครับผม
ค่ะ ติ๊ด อุ๊ย คุณหมอมองหน้าเราด้วยอ่ะ
หวังว่าเจ๊จะไม่ทำให้คนไข้ตายนะ
หมอมองหน้าทำไมนะ
เจ๊
คนอะไรหล่อจัง
เจ๊โว้ย
ว่าไง
คนไข้เลือดไม่เดินแล้วนะเจ๊วัดความดันสิ
อุ้ย
คุณบีครับเดี๋ยวเราต้องรีบไปวัดไข้คนไข้ที่มาต่อคิวด้วยนะครับ
อ๋อตรงนั้นเหรอคะโอ้ได้เลยค่ะ
ใช่ครับด่วนเลยนะครับ
ค่ะ
เจ๊เป็นไร
ในเอิ่มเหรอ
เออใช่เป็นไร
เฮ้ยอย่ามองฉันสิ
ทำไมอะ
เฮ้ยฉันอาย
อายอะไรลุกขึ้นมาคนไข้รอเต็มเลยโอ้โหแค่นี้ก็อายอุ้ย
คุณลุงคะ
ครับ
ตอนนี้คุณลุงเป็นเบาหวานนะคะเดี๋ยวต้องจำเป็นจะต้องตัดขานะคะ
เออ ตัดเลยครับผมทำใจมานานละ
ได้ค่ะได้ค่ะทำใจดีๆนะคะ
ครับ
หลับตาค่ะ
อ๋อ หลับไม่ลงครับ
หลับเถอะค่ะไม่งั้นจะเห็นกรรไกรนี่นะคะ
ผมจะไม่มองแล้วกันครับ ฮึบ เอาเลยครับคุณหมอตัดเลยครับ
ได้เลยค่ะ
หมอครับ
คะ
ขาผมติดเชื้อข้างขวาครับไม่ใช่ข้างซ้าย
อ๋อเหรอไปดีกว่า คนไข้ชื่อไหนเอ่ย
อุ้ย
สวัสดีค่ะอาการมันเป็นยังไงคะ
เฮ้ยทำไมต้องเป็นเจ๊ด้วยเนี่ยโอ้ย ถามจริงเป็นพยาบาลเนี่ยนะอาหารก็ไม่รอดแล้วยังเป็นพยาบาลโอ้ยตายตายตาย
คุณคุยกับใครคะ
อ๋อคุยกับหัวไหล่ครับ
ฉันว่าน่าจะเช็คสมองมากกว่านั้นเนี่ย
สมองมีแต่สมองครับไม่มีสมอง
อ๋อเหรอ
ครับ
สรุปอาการเป็นยังไงคะ
อุ้ยโหจริงจังซะด้วยแฮะ คือว่าผมกินอะไรไม่ได้เลยครับกินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับแล้วก็แบบ มันรู้สึก ร่างกายอ่อนแรงครับคุณหมอ
ปวดฟันหรือว่าเจ็บคอคะ
อืม อืมไม่มีตังค์อะครับ
ฉันถามอาการดีๆ
อาการดีๆเหรอครับไม่ได้เป็นนะครับ
ขอดีๆได้ไหมคะสรุปอาการเป็นยังไงคะ
ก็ อาการมันก็ร้อนนิดนึงนะครับแต่ก็ดีนะฮะที่มีแอร์โอ้ดีจังเลยห้องนี้โอ้ห้องพยาบาล
นั่นมันอากาศ
อ๋อครับครับ
กวนฉันเหรอฮะ
อ๋อ <laughs> โอเคไม่เป็นไรแล้วคุณหมอบาย โอ้ คุณหมอครับ
คะ
คือปวดท้องมากเลยครับไม่รู้เป็นอะไรครับโอ้ยโอ้
โอ้ขึ้นเตียงเลยค่ะขึ้นเตียงเลยค่ะ
โอ้ครับครับอู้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 ครับนอนแล้วครับโอ้โอ้ย โอ้
โอเคปวดท้องมากเลยเหรอคะ
มากเลย
โอ้
ไอ้
สงสัยต้องใช้ยานอนหลับสักครู่นะคะเดี๋
โอ้ ครับ
ยวหมอมา
ครับโอ้ว้าโอ้ เออ
มาแล้วค่ะ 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 ตื่นค่ะ ตื่นค่ะ ตื่นค่ะ
ครับ ว่าไงครับคุณหมอ
คุณปวดท้องมากเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวหมอให้ยานอนหลับไปนะคะอะ
เออครับครับยาอะไรนะครับ
ยานอนหลับค่ะ
ผมหลับไปแล้วคุณหมอจะปลุกทำไมเรา
พาม คุณเอิ่มคะ
ครับครับหมอ
ก็ได้ตรวจสอบอาการแล้วนะคะ คุณหมอเขาแจ้งมาว่า คืองี้นะคะ คุณน่าจะเป็นโรคแบบว่า บอกไงดีอะ
ไม่
โรคแบบ
ไม่นะคุณหมออย่าบอกนะว่ามันร้ายแรงขนาดนั้นเลยอ่ะมันผมขอทำใจแป๊บอย่าเพิ่งพูดครับอย่าเพิ่งพูด
คือ
ขอทำใจแป๊บอย่าเพิ่งพูดครับแป๊บนึงครับ
โอเค
ว่ามาเลยครับคุณหมอ
คือโรคของคุณนะคะจำเป็นจะต้องนอนโรงพยาบาลนะคะ
ฮะถึงขั้นนอนโรงพยาบาลเลยเหรอครับหมอ
ค่ะ เดี๋ยวอ่านแป๊บนึงนะคะคุณจะต้องค่ะ คือคุณอยู่โรงพยาบาลได้แค่3 วันนะคะ
ฮะ คือ3 วันงั้นแปลว่าอาการผมก็หนักมากเลยสิครับ
ก็ไม่หนักหรอกค่ะ วันที่4กลับบ้านได้ คุณเป็นแค่โรคกระเพาะเท่านั้นแหละค่ะ พอดีอ่านลายมือหมอไม่ค่อยออก คุณหมอคะ น่าจะตรวจอาการเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ครับอาการก็ดูใช้ได้อยู่นะครับ
งั้นคุณหมอไปทานอาหารกลางวันด้วยกันไหมคะ
พอดีผมทำข้าวกล่องมาแล้วอะครับ
งั้นไปทานข้าวกล่องด้วยกันไหมคะ จะไปทานข้าวกล่องด้วยกันไหมคะคุณหมอ คุณหมอไม่ไปจริงเหรอคะ คุณหมอ ดิฉันว่าอาการนายเอิ่มน่าจะเป็นโรคอย่างอื่น ขออนุญาตเช็คนะคะ
ฮะ
คุณหมอคะ เคสนายเอิ่มน่าจะเป็นไส้ติ่งนะคะ
ฮะ
เดี๋ยวฉันจะผ่าตัดเองค่ะ
เอ้ย หมอผมว่าเข้าใจผิดแล้วหมอ เฮ้ย คุณหมอผมว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดได้เลยนะคุณหมอ
ไม่ผิดนะ
ผมไปก่อนนะ
เดี๋ยวฉันจะผ่าตัดอย่างดีเลยล่ะ
แล้วเจ๊โชคดี
เอ๊ะก็จบไปแล้วร้านอาหารป่วนวันนี้ก็พอแค่นี้เถอะไม่ไหวแล้วเหนื่อย
โอ้ยเมื่อกี้เปียกแล้ว
โอ้โห เช็ดด้วยนะเปียกหมดละ
โอเคครับจบไปแล้วนะครับช่วงนี้เนี่ยโควิดนะครับอาการแบบโผล่มาแรงมากเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมทางบ้านนะครับก็โปรดระวังตัวกันด้วยแล้วก็การแสดงที่เราได้เล่นไปเนี่ยนะครับห้ามเอาไปทำตามนะครับอย่างเช่นการที่คนไข้เนี่ยอยู่กับคุณหมอจริงๆแล้วต้องมีแมสด้วยนะครับใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ต้องใส่แมสเวลาออกไปข้างนอกด้วยนะคะ
ใช่แต่พอดีว่าเจ๊หาแมสไม่ทันนะครับให้นักแสดงที่นั่งๆอยู่นะก็เลยไม่ได้ใส่กันนะครับแต่จริงๆเราต้องใส่นะ
โอ้โห บอกเลยว่าวาดสกินประมาณ10 คนนะคะ จะให้วาดยังไงไหว
<laughs> ก็นั่นแหละฮะดังนั้นเนี่ยระวังกันด้วยนะครับไม่ใส่แมสตอนนี้ผิดกฎหมายแล้วนะครับเขาปรับด้วยนะระวังกันด้วยนะครับ
ครับผม
ดังนั้นกินร้อนช้อนกลางเหมือนเดิมหลักการนี้น่าจะใช้ได้นะครับพยายามกินน้ำที่อุณหภูมิห้องเนาะอย่ากินน้ำเย็นนะครับ
กินร้อน ครับ
โอเควันนี้ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกท่าน
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ
เจอกันใหม่ตอนหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย